เล่นคำทาย บทนี้ดีเหลือหลาย เล่นคำทายกับคุณปู่ ถามให้ไตร่ตรองดู คำใบ้อยู่ในเนื้อความ ติดศัพท์ อย่าอับเฉา หรือซึมเศร้า หาแหล่งถาม ค้นหาได้ทุกยาม ความหมายตามพจนานุกรม บ่ายวันอาทิตย์ พ่อแม่พาเด็กๆมาเยี่ยมปู่ บ้านของปู่มีลำธารเล็กๆไหลผ่าน หน้าบ้านเป็นสนามหญ้าขนาดย่อมๆ ปู่นั่งดูเด็กๆที่วิ่งเล่นกันอยู่ในสนาม พ่อกับแม่นั่งอยู่ด้วย เด็กๆวิ่งกันจนเหนื่อย แล้วก็พากันมาทิ้งตัวลงที่สนามหญ้าข้างๆพ่อกับแม่ หิวน้ำจัง ออยพูดพร้อมกับคว้าแก้วน้ำขึ้นดื่ม หนูก็หิว ออมพูดบ้าง แล้วคว้าแก้วน้ำอีกใบขึ้นดื่ม แอมก็หิว แอมพูดตามพี่ๆบ้าง แต่กลับมานั่งบนตักของแม่ขอน้ำกิน ปู่มองหน้าหลานตัวน้อย อิ่มน้ำแล้วยัง มาหาปู่มา แอมลุกจากตักแม่เดินไปหาปู่ที่อ้าแขนรับ แล้วอุ้มขึ้นมาวางบนตัก แอมนั่งโยกบนตัวปู่ อ๋อ ชอบโยกเหรอ เอาเลย โยกเยกเอย น้ำท่วมเมฆ เจ้าแอมลอยคอ หมาหางงอกอดคอโยกเยก ปู่ท่องกลอนของเด็กๆไปด้วย ไม่ใช่ค่ะ ออมท้วง คุณปู่พูดผิด ต้องพูดว่ากระต่ายลอยคอ ไม่ใช่เจ้าแอมลอยคอสิคะ หน่อยแน่ เจ้านี่ท้วงปู่ แล้วที่เด็กสมัยใหม่ท่องกันผิดๆบ้างล่ะ อย่างเช่น รำไม่ดีหมูผอม หรือหวานเป็นลม ขมเป็นคนพาหวานไปหาหมอบ้างล่ะ ทำไมเจ้าไม่ว่า แค่ปู่เปลี่ยนกระต่ายเป็นเจ้าแอมแค่นี้ ดูสิ ทำมาว่าปู่ ปู่หัวเราะ คุณปู่ครับ ออยพูดขึ้น แล้วจริงๆรำไม่ดีต้องต่อว่าอะไรล่ะครับ อ๋อ รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองไงล่ะ พ่อพูดขึ้น พ่อจำได้ สมัยเด็กๆ Cool Kru จะให้ต่อสำนวนเหล่านี้ในห้องเรียน สนุกดี แล้วหวานอะไรนั่นล่ะคะ อ้อมถาม หวานเป็นลม ขมเป็นยาจ้ะ แม่ตอบ แม่ก็ท่องมาอย่างนี้ พอได้ยินเด็กสมัยใหม่ต่อแบบนั้น แม่ก็งงไปเหมือนกัน แล้วมันหมายถึงอะไรล่ะครับ คุณปู่ ที่ว่ารำไม่ดีโทษปี่โทษกลองหมายถึง คนที่ออกไปรำหน้าเวทีแล้วรำผิดๆถูกๆรำไม่สวย แต่ไม่ยอมรับผิด กลับโทษปี่โทษกลองว่าให้ทำนองให้จังหวะไม่ดี เลยทำให้รำไม่สวย ซึ่งหมายถึงว่าตัวเองทำผิดแล้วไม่ยอมรับ กลับไปโทษคนอื่นนะสิ ปู่ตอบ ส่วนที่ว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาน่ะ เขาเปรียบเทียบว่าอะไรที่หวานมักจะไม่ให้คุณค่า ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร นอกจากอร่อยลิ้น แต่สิ่งที่ขมกลับเป็นยาช่วยแก้ ช่วยรักษา ซึ่งหมายถึงว่าคำพูดเพราะๆอาจทำให้ฟังแล้วสบายใจ แต่ไม่ได้ช่วยแก้ไขอะไร ส่วนคำพูดที่ตรงๆอาจไม่เพราะนัก แต่มันก็เหมือนการติเพื่อก่อ จะได้รู้จักแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น ใช่ไหมครับคุณพ่อ พ่อพูดเสริมต่อจากปู่ ใช่แล้ว คนโบราณเขาจะพูดอะไร มักจะเอาสำนวนมาใช้ ทั้งเปรียบเทียบ เปรียบเปย ให้ข้อคิด เขาไม่พูดกันตรงๆ การพูดตรงๆ บางทีมันก็แสลงหู แสลงใจ พอยกสำนวนเข้ามาใช้ แม้จะฟังเพราะ แต่ก็มีความหมายลึกซึ้งกินใจ ถ้าฟังไม่เข้าใจ ก็ฟังเพลินๆไปเท่านั้นเอง มีอะไรอีกไหมครับคุณปู่ ออยากฟังคุณปู่เล่าอีก บะ เจ้านี่สนใจหรือ เอาสิ ปู่จะตั้งต้นแล้วเจ้าค่อยเติมนะ ให้พ่อกับแม่ช่วยก็ได้ ขี่ช้าง จับตั๊กแตน น้ำขึ้น ให้รีบตัก สีซอ ให้ควายฟัง เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง คางคกขึ้นวอ แมลงปอใส่ตุ้งติ้ง โอ้โห เยอะจังเลย เอาอีก เอาอีก เด็กๆปรบมือแล้วขอฟังอีก ปู่ชักคิดไม่ออกแล้วสิ เอางี้ ออยกับน้องๆกลับไปคิดกันเองที่บ้าน จะให้พ่อกับแม่ช่วยก็ได้ แล้วมาทายกับปู่อาทิตย์หน้าดีไหม อาทิตย์นี้พอแค่นี้ก่อนนะ ไปดูกันซิว่าย่าเตรียมของกินอะไรๆไว้ให้หลานๆ ปู่ลุกขึ้นเดินเข้าบ้าน เด็กๆวิ่งตามกันเป็นพรวน พ่อกับแม่เดินตามไป บทอ่านเสริม น้ำขึ้นให้รีบตัก ภาษิตว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก หากช้านักน้ำลดจะหมดหวัง เปรียบโอกาสมีมาอย่าพลาดพลั้ง เร่งระวังใช้เวลาสมค่าควร แม้บากบั่นขยันกิจจนผลิตผล ลาภจะดลงานจะดีมีทั่วถ้วน หากเกียจคร้านลังเลหรือเรรวน จะโอดครวญโทษใครมิได้เอย